รับสมัครงานผู้สูงอายุทำงานแม็คโครโลตัสในสาขาต่างๆในแต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่งล่าสุดทางกระทรวงแรงงานได้ลงนามร่วมกับบริษัท ซี พี Extra นะครับ เพื่อรับผู้สูงอายุเข้าทำงานที่ห้างโลตัสหรือห้างแม็คโครนะครับ ซึ่งในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ตั้งเป้าไว้ที่ แปดร้อย คนนะครับ ซึ่งก็เป็นงานที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุไม่เป็นอันตรายและไม่ส่งผลต่อการใช้แรงงานหนักแต่อย่างใดนะครับ ก็มีหลากหลายตำแหน่งทั้งจัดเรียงสินค้าบริการลูกค้านะครับ รายได้ไม่น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งก็จะควบคู่ไปกับการช่วยพัฒนาทักษะฝีมือให้กับผู้สูงอายุนะครับ ถ้าที่สนใจก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่ห้างแม็คโครหรือว่าโลตัสในแต่ละพื้นที่ครับ